บทที่สิบสอง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาคัส ยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัส เสนะตระโขภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอาติตัง กิจจาภิกขเวอสัพพังอาทิตตังจักขุภิกขเวอาทิตตังรูปังอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อุทุกขสุมะขังวาตัมปิอิทัง อาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตัง ราคะคินาโทสะคินา โมหัตคินาอาทิตตัง ชาติยาชรามณะเรเนนะโสเกปิ ปาริเทเวหิทุกเขหิมนัส โทมนัสเสปิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวา ทามิ โสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตา โสตสัญญาวินโสโสต วิญญาณังอาทิตตัง โสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัสส ปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัตขินาโมสักขินาโทหขินา อาทิตตัง ชาติยาชรามณะเรนะโสเกหิปริเทเวหิอุทุกเคหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวาทามิคานังอธิตังคานทันทาอธิตาคานะวิญญาณังอธิตังคานะสัมปัสโสทิโตยัมปิทังคานะสัมปัจจยะ สัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอุทุกขมาสุขังวายัมปิทังอธิตัง ยัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังครา คัตขินาโมสักขินาโทหักขินาอธิตันชาติยาชรามณะเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันวาทามิ ชิวหาอธิตารสาอธิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัมปโสทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจฉยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตัง ราคัตขินาโมสักขินาโทหัตขินาอธิตัง ชยาติ ชาติยา ชรานะมะนะเรนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวะทามิกายโยทิโตโพธัพพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมปโสทิโตกาย ยามปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาอธิ ตัมปิอธิตังเกนะอธิตังทาอาทิตังรา คัตขินาโมสักขินาโทหัตขินาอธิตัง ชาติยาชรามะนะเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติ วาทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตัง ราคัตขินาโมสขินาโทหัตขินาอาทิตตังชยาชาติยาชรามะนะเรนะโสเกหิปเรเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสกา อริยสาวโกจักขุสมิงปิ นิพพินทติ รูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติทัส เสสุปินิพพินทติโสตวิญญา เนปินิพพินทติโสตสัพพัสโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ คานัสมิงปีนิพพินทติคันเทสุปีนิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติ ชิวหา ยะปีนิพพินทติระเสสุปีนิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทนะเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขสมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติ กายัสมิงปีนิพพินทปิ นิพพินทติโพธัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติ มนัสมิงปีนิพพินทติธัมเมสุปีนิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอุทุกขะ ระมะสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติ นิพพาทังววิรัชติวิราคะวิมุตติวิมุตตสมิง วิมุตตมีติวิญาณังโหติขีนาชาติสุวิ วุสิตังพรหมจาริยังกาตังกาณริยาตนายะอัตถังตายติปชานาติตาอิทามะโวจะภควา อัตตม นาเตภิกขุภควาโต ภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิงจะปนายเยวการณียสมิงยายะมาเนตัสสะภิกขุสหัส สัสสะ อนุป ทายะ อัสสเวหิ จิตานิวิมุตติสูติ บทที่สิบสาม เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติกอิสิปตเนนะมิคทาเย ตัระโขภิกขวาปัจจวัคคีภิกขุอมันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปังหิ รูปังจะหิทางภิกขเวอัตตาภวิสติภววิสสนะทิยิทางรูปังอภาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจารูเปเอวังเมรูปังโหนตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจากโหภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายะสังวัตติ นาจาลัพพติเรรูเป เอวังเมรูปังโหนตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะ ยีทางเวทนาอัตตาอภวิสสะนาทินายีทางเวทนาอภาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะ จะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหนตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยสมาจากโขภิกขเว เวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอภาทายะสังวัตตินะจะลัพพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นายิทางสัญญาอภา ทายะสังวัตเตยะ ลัพพิ ทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติ ยัสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาสัมมา ตัสมาอนันสัญญาอภาทยะ สังวัตตินะจะลัพพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะ หิทังภิกขเวอนัตตาอภิวิ สังสุนัตถิยังคังสังขาราอภาทยะสังวัตเตยุงลัพพะลัพเพทะ จะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาโหสุนติ ยัสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตายัสมาจังสังขาราอภาทยะสังวัตติ นะจะลัพพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาโหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภิวัสสะนะยิทังวิญญาณังอภาทยะสังวัตเตยะลัพเพถะจะวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติจัสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตายัสมาวิญญาณังอภาทยะตัสสังวัตตินะจะลัพพติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติ ตังกิงมัจยะ มัจยะถะภิกขเวรูปังนิจังวาอนิจจังวาอนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวา สุขังวาทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจังทุกขังปะ วิปริณามะธัมมังกัลลังนุตัง สมนุปัสสิตุงเอวังมะมะ เอโสหะมัสมิเอโสเมอตาติโนเอตังโหพันเต ตังกิงมะยะถาภิกขเวเวทนานิจจังวาเวทนาวาติเวทนาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอเสหะ มัสสิ เอโสเมอัตตาติโนเอตังภันเตตังกิงมะยะถา ภิกขเวสัญญานัง สัญญาวาอนิจจา สัญญานิจจาวาอนิจจาวาติสัญญา ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังภันวา ตังสุขังวาติทุกขัง ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมณะ สมนุปัสสิตุงเอตังมะมะอะเสอะโห เอโหสามัสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหเอตังภันเตตังกิงมัจยถะภิกขเวสังขารานิจจังวา สังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเอตังภันเต ตังกิง มัจยถาภิกขเววิญญาณังนิจจา วิญญาณังนิจจาวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขัง วาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตัง มัสสนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโส หามัสมิเอโสเมอัตตาติโน เอตังภันเตตัสมาหิ ตัสมาอิติหะ ภิกขเวยังกิรุจิรูปัง อตีตานาคตุปัจจุปนาอัจฉันตาวาพหิทวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะ มัสมินะ เมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัป ปัญญายะ ทัต ตัพพัง ยายากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทวาอาริอาราริอาราลิกาวาสุขุมา สุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวังเมเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะ ทัต ตัพพัง ทัตตัพพัง ตัตตัพพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคตุคตาปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทวา โอราลิกาวาสุขุ มาวาหินาวาปานิตาวายะทูยยาทุเรสันติเกวาสภาชัญญาเนตังมะมะ เนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพัง เยเกจิสังขาราอตีตา นาคจุปัตนา อัจฉตาวาพหิทวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปานิตาวายะยะ เยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะ มะนะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะ ทัตถพัง ยังกิจจิวิญญาณังอตีตานะคตุปัจจุปันนาอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปานิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเตนะมะนะ เนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเม ตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทติ นิพินทังวิรัชชาติวิราคาวิมุตจติวิมุตตสมิงปิวิมุตตมีตังญาณังโหติขีนาชาติ ภูสุตังพรหมจาริยังกตังกรณียังปนาปรังอิทธตายาติปชานาตีติอิธมะโวจะภควะอัตตมนาปัจจวัคคียายภิกขุภควะโตภาสิตังอภินันทุงอิส อิมัสมิอิมัสมิจจะปนาเวยการณีนัสมิง พัญญามานิปัจจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะ อาสะเวหิจิตานิวิมุตจิต วิมุตจิตสูติ